วันนี้อากาศดีดี ถ่ายดอกไม้ให้นะคะ ดอกไม้เดิมๆ กับทางเดินเดิมๆ ของฉัน สีเหลืองสดสวย สีชมพูก็งาม สีขาวก็บริสุทธิ์ ผุดผ่อง สดชื่นเย็นสบาย อากาศยามเช้า เดี๋ยวนี้ไม่เจอตำรวจเลย เสียงก็ เดี๋ยวนี้ไม่เจอตำรวจเลยนะคะ เมื่อก่อนตำรวจจะป้วนเปี้ยนแถวนี้ด้วย ลมแรงมากเลยอะ นึกถึงสาวน้อยเจียงใหม่บ้านเฮาเลยเจ้า แล้วนึกถึงสาวน้อยเจียงใหม่